ซอยอ่ะป่ะ
เออซอดหนอง
อ่ะได้อย่างของนี่
แล้วมันส้มเห็นไหม
ไหนวะล่ะ โอ้หมดส้มโอ้หมอกอ่ะ
เออว่าอยู่บ่สักคาบนะคะ
มีกี่หางนี่
นี่โอ้สองหางสามหางฮะ
มันอยู่ตั้งแต่อัน
ในในปลาไข่ปะกะ
ปลาไข่แหละเออยังมีหมดส้ม
มีอยู่ถ้าเขาบ่เผานี่มีอยู่
อ๋อ
เผาเผามันลงไปน้าแรงนี่
หน้าแรงนี่ถ้าโดนเผานี่หมดส้มบ่เหลือเนาะ
โอ้ ตายหมด
ส่วนมากเขาเผาเนี่ยป่ะ
บ่ฮู้เหมือนกันบ่เข้าใจ
เอาเฮ็ดกะ
ใจอ่ะมันให้ตีคันมือมันนะกะ
เออ
จะมู
ครับ
ส่วนมากมูแตงซ้อมเย็นนี่
อ๋อ
มันจังเผาอ่ะ
แต่งซ่อมยัน
อืมจังจะจังไปปะโอ้หน้าเผา
เนาะ
มันมันจะมีเพื่อนอย่างอยู่ด้วยนี่
ครับ
แต่ถ้าโดนเผาเนี่ยมันได้เมีย
อืม
แถวแต่ก่อน
ครับ
ตั้งแต่เอาแถวนี้ไปเลย
ครับ
<laughs> เดี๋ยวนี้
ตั้ง ตั้งแต่นี่นะ
มันตกขางควายไปเลย
ดูนะ
เออทีนี้ก็ไข่ก่อนเลย
หมด หมดส้มนะ
เออ
อ๋อตั้งแต่เก้าไข่มาถึงนี่นี่
ไปปุ่นเลยสุด ไปแถวสะหลวงไปเลย
หมดส้มนี่หากินได้ตลอดปี
มันถึงหน้ามันช่วงเนี้ยกะ
อ๋อครับ
ช่วงเนี้ยมันก็มีแต่ถ้าถ้า
ครับ
ปัจจัยหน้ามันไฟกับนิยมกิน
อืมแล้วพอหากินด้วยกันเอาหมดส้มนี่มากี่ปีแล้วนี่
สิบกว่าปีละ
สิบกว่าปีแล้วเนาะแบบนี้หายากขึ้นแล้วเนาะ
โอ้ยากแล้วยากรถแห่งนี้
อ่าพออยู่บ้านไหน
วันนี้
สันขวางไหนกะ
เดียวรถมาไว้ปุ่นกบฝนตก
อ๋อ
แล้วย่างไก่
ครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงปุ่นก็เอาเฮียไป
อ๋อ ครับ
ไปจอดไว้ปิตีปิตีกันลงนี่ไง
อ๋อพอเอาเฮียพอกระจอดอยู่เนี่ยอะไร อ๋อเอาเฮียเข้าไปซ่อเอา
สอบจอดแล้วก็เดินมาหาเฮียแล้วก็ พอไปแถมนี่ไง
แล้วอันมาคนเดียวกะ
เอาคนเดียว ต้องหู้จุดมันก่อนนะ
อ๋อ ครับ
ใส่เสื้อก็ใส่เตียวยาวสองจันใส่เสื้อยาวสองจันเออมันได้มันไกล
อ๋อ
<laughs>
แล้วไม่ได้ปล่อยไปแฮม
มันผูกนี่ยกใส
มันผูกยกไซแล้วยกไซนี่อ๋อพอหากินในหนองนี่พี่พอพอหากินนอกจากมดส้มยกไซแล้วยังแฮม
เตี้ย
สองอย่างเนี่ยเนาะพัดกัน
พัดกัน
ถ้าผมซ่อมมดส้มก็
แต่ถ้าถ้า เว้นวัน
ครับ
ยกยกใสนี่เว้นวัน
ครับ
ถ้าวันได้ยกใสก็
อืม
มาไปสอดถ้าปะเพิ่งก็เอาเพิ่งถ้าปะมดส้มก็เอามดส้ม
อืม
ยะสองอย่างยะ
ครับแล้ว
อืม
ถ้าผมอยากจะไปพอตัวนี่ ปล่อยอย่าไปซ่อมมดส้มกับมันซ่อเพิ่งวันไหนอ่ะ ผมใครไปพอผมใครไปหันว่ามันหาซ่อกินกันจะได้เนี่ย
เขายากนะ
เออก็บอกว่ากับไปด้วยกันก็ทั้งวันกับไปเอ่ะ
มัน ต้องต้องเป็นวันหื้อ
วันฮื้อแหละ
อ่าวันพุธนี่ต้องยกไซก่อน
อ๋อ
ยกไซ
ยกไซกี่โมงป่ะ
ยกไซนี่มาเจ้า
มา
เทียบมาหมื่นหมื่นเลยประมาณห้าโมงไปเอามา
มืด ตีห้าไอ้นี่
อ่า
อ๋อแล้วกัน
เพิ่งมันไปแจ้งที่เฮีย
อ๋อ
<laughs>
มานี่มืดแล้วก็พัดแจ้งตีเฮีย
เออ
แล้วก็ออก
เรายกไซ
ยกไซมันมีกี่หลังไซป่ะ
ไซประมาณร้อยสาวหลัง
ใจเวลาทั้งวันเลยกัน เกือบว่ากึ่งตอน
ประมาณคือก็ตอน
คือก็ตอน อันวันผูกผมไปตัวได้ก็
ถ้ามาปะก็ได้อยู่
เออ
แต่จ้าน้อยนะมันดึงกลับไปกลับมามันมันใส่มันจะว่าใส่ไปเลย
หมัวเกิงวันผมจะตัวปอเลยนะ
เออ
ปอชื่ออย่างก็
จีนิ้ว
ปอนิ้วเนาะอันเดียววันผูกผมให้ผมมาปะกะตีแนว
เออ
ไปเจ้า
ถ้าถ้าเอารถไปก็ไปปุ่นเลยตีตีห้องหลำปุ่นเนี่ย
ห้อง
ตีตีตังตีเขาจะเอารถจอดกันปุ่นเนี่ยตีปะ
อ๋อห้องเส้นกลางนะ
เออเออเออ
ห้วยปะพูดเลยเนาะ
เออปะปุ่นเลย
เออได้เดี๋ยวผมอยากหันอยากหันเอาครับปอนิ้วนะครับเนาะ นี่ครับผมอ่าเดี๋ยวปอนี่ครับ นี่ครับ ผมปะปอนิ้วนะครับแล้วก็อันเป็นหากินได้หนองมาสิบกว่าปีเอ้ยนักกว่าก้าผมว่า
ก็สิบกว่าปีนะ
ครับอ่าบอกว่า
แต่ก่อนมาหา
ครับ ต่อต่อก่อนนี่ยังวะ
แต่ก่อนก็อยู่ บ่ได้บ่ได้เนี่ย
อ่าแต่ก็
เออ แต่ระยะนาอย่างเดียวนี่นะ
ครับ
แต่พอดี พอดีไซของหลาน
ครับ
มันมันเลี้ยงควายอยู่นี่
ครับ
มันมีเวลามันเลยว่าเอาเอาเอาใส่ไปใส่เลยอันนี้ก็เลยเอามาใส่เลยเลยใส่ใส่ตัว
อืม อ๋อแล้ว
แต่ก่อนนี่มันใส่บ่หาปลา
ครับ อื
<laughs> หาถ้าถึงหน้ามันก็แค่มดส้มกับเพิ่งนั่นนะ
ม ครับ
แต่ก่อนนะ
ครับ
ที่ว่าสิบกว่าปีมานี้นะ
ครับ
เออ
อ๋อนี่ครับ
ใส่ใส่พึ่งอย่าใส่มา ประมาณสักสองเดือนมานี้อีนะ
สองเดือนอ๋อมือใหม่อยู่อันเนาะ
เออ มือใหม่มือใหม่
<laughs> แต่ตั้งห้อมนี่ห้อมไปเสาะอย่างนี้ก็ฮูหมดนะครับเนาะ
พอจะหู้อยู่เพราะเพราะมันเตียวมาเหมือน
โอเค แล้วจื่อห้อมห้อมไซปอนุ่นปอนั่นปอนี่นี่ปอฮู้จักอยู่มั้งว่าห้อมไซไหนเป็นไซไหน
เออตีใส่ให้ใส่คนเดียว
อ่าห้องห้องถ้ำนี่ปอฮู้จักทุกตีอ่ะ
ห้องทำอยู่นี่กะเหนือนี่น้อยเดียวกะ
อ๋อห้องถ้ำห้องเตยนี่นะ
เออแล้วตีลงถนนไปนี่ปุ๊บก็เป็นห้องเตย
ครับ
ที่ว่าถนนฟูเบศเนี่ยนะ
ครับ
เออเนี่ยเป็นห้องเตยไปเลย ต่อไปให้น้อยก็เป็นห้องถ้ำ
อ๋อ ครับ
ต่อไปทำเป็นห้องวงเนี่ยเอ้ย
อืม อ
วงเนี่ยืเอ้ยนี่พดไปเผียว
ม
ห้องพุ่นเลยที่ลูกจากสันสลีมาเนี่ย
ครับเอาละครับผมเริ่มประติดประต่อได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมากับปอเพราะว่าผมอยากจะเข้าไปดูในหนองตัวว่าแต่ละจุดที่เขาเอ่อเก็บข้อมูลมาเนาะว่าผมเก็บข้อมูลกับหมู่ปอเหลาเนาะ
เออ เออ
อ่าเก็บข้อมูลกับหมู่ปอเหลาพอดีผมยังบ่หันสถานที่จริงแต่ว่าอันแต่ละจุดที่เพิ่นบอกมาเนี่ยมันอยู่ที่ไหนพ่อง
แต่ก่อนก็ถ้าบ่บ่ลงหนองนี่เนาะ
ครับ ครับ
อยู่ตึกปะเหลาฮะมูสลานะ
อ่า จับ
พอดีช่วงนี้ลงหนองกันเลยผมได้ไปนั่งกับเพิ่น
เนี่ยครับผมก็อาศัยแบบนี้นะครับเดี๋ยวเพราะว่าผมเคยไปเดินที่ห้องถ้ำแล้วผมเดินเข้าไปแล้วมันเป็นน้ำประมาณแอวเนี่ย
เออ
มันเข้ายาก
เออ
แต่บางตีมันก็แบบมีน้ำก็เดินได้เดินแต่บางตีมันมีน้ำ
ต้อง ต้องใส่เกียร์
ครับผมไปช่วงนี้แหละอ่า
อ่าได้
ครับ
ถ้าถ้าอย่าให้สะดวกอะเป็นห้องเกียร์เหง้าเนี่ยที่
ครับ อย่างเงี้ย
ที่มี มีมีหนามตะปืนเนี่ย
อ่า
คล้ายๆเกียร์เกียร์ ตัดสตัดอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อคล้ายๆสตั๊ดอะไร
เปิด เออเขาเป็นห้องเกียร์เหง้าเขาว่านะ <laughs> เขาขึ้นดอยขึ้นอย่างมันมันมีเล็บยักษ์มันเหมือมื่น
อ๋อ โอเค
เออ
อันเดี๋ยววันพุธประมาณกี่โมงวะผมผมจะไปหาพุ่น
ก็ขอให้ไปสัก หกโมงก็ได้
หกโมงเนาะหกโมงอยู่ปุ่นเลยเนาะ
เออหกโมง
โอเค อ่ะอันนี้ครับเดี๋ยวผมขอบคุณปอนิวนะครับเดี๋ยววันพุธเขาก็ว่ากันนะครับเนาะ
ครับครับ ครับครับ
โอเคครับขอบคุณครับนี่ได้หมดส้ม
ครับ เมื่อเตียนี่ได้หนักอยู่วันนี้มันได้ได้น้อย
ครับ อ่านี่สองห้างได้เนาะ
มัน มัน มันจะล่ามาติ๊กติ๊กมัน
ครับ
มันเป็นแม่มีปีกไง
อ๋อ
เขาเขาเอาทอกใส่ถาดมันก็ไตออกไปเหียมันก็เหลียก็เต้งเหลียวก็เงาะน้อยเดียวไปไหน
ครับ ขอบคุณครับ อ่าโอเคครับก็ เนี่ยผมก็อาศัย อ่าเจ้าบ้านเนี่ยนะครับว่าบางทีเขาเข้าไปในหนองเขาบอกฮู้จักตีเขาเขาบอกคุ้นตีแต่เขาอยากรู้ข้อมูลเนี่ยผมก็ อ่าขอตัวเปิ้นไป อ่าพอเปิ้นเนี่ยทำมาหากินตัวแล้วก็อันมีข้อมูลอะไรอย่างผมก็สอบถามตัวก็พยายามจะเก็บข้อมูล รายละเอียดให้ได้นักที่สุดครับเพราะว่าอยากจะเก็บเป็นข้อมูลของหนองเล็งทรายอย่างที่หันเมื่อกี้ครับว่า ปอนิ้วนะครับเป็นว่าอัน แต่เมื่อนะบริเวณจาก ฟาร์มควายนะจนมาถึงที่ผมเดินมาเรื่อยๆเนี่ยฮะมันก็เป็นป่าไข่แล้วก็มดส้มก็มีนักขนาดแล้วก็เรื่องของการทำมาหากินของเจ้าบ้านแต่เมื่อเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์อยู่นะฮะแต่หลังจากที่มีการพัฒนามีการถมดินลงไปเนี่ยพื้นที่หากินก็น้อยลงนะฮะหากินยากขึ้นนะ ก็เดี๋ยวจุดประสงค์ของผมในเรื่องของการเข้ามาช่วยเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายก็ จะพยายามอ่า อ่าเป็นความคิดเล็กๆนะฮะว่าอยากจะพยายาม ชดเชยในส่วนที่เปิ่นได้ สูญเสียไปพื้นที่ในการทำมาหากิน แล้วก็อัน จะสามารถเอา อย่างอื่นมาทดแทนให้เปิ้นได้ก็อย่างเช่นการท่องเที่ยวในเรื่องของการปลูกพืชปลูกไม้นะฮะก็สร้างโอกาสเพิ่ม เพื่อที่ว่าอันจะลด ผลกระทบให้ น้อยที่สุดครับอาจจะเพิ่มช่องทางรายได้อื่นๆตัวก็ ขอติดตามกันต่อไปครับผมในการทำงานของ G.Folk ก็ เดี๋ยว เอ่อเราไปดู มุมด้านบนกันนะครับผมเอามาอัปเดตกันต่อนะ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิประหว่างทางนะฮะได้ปะกับปอนิวก็ ถือว่าเป็นโอกาสอย่างหนึ่งละเดี๋ยวเราจะไปดูด้านบนครับว่ามันมีลักษณะเป็นยังไงครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ